ไม่กังวลแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะ
การถือหุ้นสื่อเนี่ยนะฮะนอกจากเป็นสสไม่ได้แล้วนะฮะนายกคุณก็เป็นไม่ได้ รัฐมนตรีคุณก็เป็นไม่ได้
อืม
พิธาตอบหน้าตาเฉยตอบจอมขวัญหน้าตาเฉย <laughs> หัวเราะเนี่ย <laughs> worst case ถ้าเรื่องนี้นะฮะผมแบบถ้าผมถูกตัดสิทธิ์ถ้ามันเป็นปัญหาผมก็ไม่ได้เป็นสสแต่ผมยังเป็นนายกได้ยังเป็นรัฐมนตรีได้โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ก็วันมะรืนนี้นะครับก็จะมีการเลือกตั้งใหญ่นะครับครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์นะครับครั้งนี้ว่ากันว่าดุเดือดมากนะครับคนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ หัวหน้าพรรคหรือว่าคนอื่นพูดแต่เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งพูด
ใช่
นะครับกกต.เป็นคนพูดวันนี้นะครับคุณธิติเชษฐ์นุชนาถบอกว่าการเลือกตั้งในคราวนี้นะครับก็มีการแข่งขันรุนแรงกว่าเมื่อปี 2562 นะครับ รุนแรงกว่าเมื่อครั้งปี 2562 แล้วก็มีการ ร้องเรียนขึ้นเข้ามานะครับมากมายเหลือเกินนะฮะ ร้องเรียนกันเข้ามานะถึง 127 เรื่องนะและมีคำร้องที่วินิจฉัยชี้ขาดไปแล้ว 33 เรื่องนะฮะก็คือไม่รับคำร้อง
อืม
นะครับร้องเนี่ย 127 เรื่องแล้วก็ไม่รับคำร้องเนี่ยนะฮะ 33 เรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณา 94 เรื่อง ดีครับแล้วก็คุณธิติเชษฐ์บอกว่า เรื่องใบเหลืองใบแดงในการเลือกตั้งครั้งนี้คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะนั่นหมายความว่ามีแจกใบเหลืองใบแดงแน่นอนนะครับนี่ฮะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับคนที่ร้องเรียนไปนั้นไม่ใช่สูตรสำเร็จรูปว่าร้องเรียนวันที่1แล้ววันที่30เราพิจารณาให้ท่านเสร็จแล้วเรื่องที่จะต้องพิจารณาในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็จะดำเนินไปตามที่ท่านบอกเองว่าถ้าเกิดร้องเรียนไปวันที่1อีก30วันมาฟังผลนะครับคุณธิติเชษฐ์บอกว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ละเรื่องนั้นก็คิดดูนะร้องไปเนี่ย127เรื่องนี่ฮะแล้วหนึ่งในเรื่องที่ร้องแน่นอนนะต้องมีเรื่องของพิธาห
อืม คัรับ
วหน้าพรรคก้าวไกลปมถือหุ้น ITV นะครับความจริงคุณพิธาเนี่ยโดนร้องหลายเรื่องนะฮะโดนร้องแม้กระทั่งไปออกรายการคุณสรยุทธ์นะครับไปพูดถึงตอนรัฐประหารปี
อืม
49 แล้วกลับมาทันไม่ทันนะฮะในงานศพพ่อตอนนั้นนะฮะตอนนั้นนะก็มีคนร้องว่าการ
อืม ครับ อืม อา
ให้ข้อมูลแบบนี้ผ่านทางสื่อแบบนี้มีเจตนาที่จะคล้ายๆกับเรียกคะแนนสงสาร
อ๋อมีผลต่อคะแนนตัวเองอา
นะฮะ มีผลต่อคะแนนตัวเองหรือไม่และมันเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ
อาๆ ครับ
นะฮะมีการหลอกลวงมีการพูดเพื่อให้ได้คะแนนแก่พรรคตัวเองอันนี้ก็มีคนร้องและปมล่าสุดที่มีคนร้องก็คือปมเรื่องของถือหุ้น ITV นะครับซึ่งคุณพิธานะฮะคุณพิธาก็ ไปออกรายการนะครับเริ่มใหม่ไทยแลนด์ทางไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ตอบปมของการถูกตรวจสอบเรื่องหุ้นไอทีวีพิธาเนี่ยยืนยันนะฮะว่าไม่กังวล
เงื่อนไขของกฎหมาย
แต่ก็ไม่ประมาท
แล้วก็ไม่ได้
นะเพราะเป็นนักการเมืองก็ต้องพร้อมเอ็กซเรย์อยู่แล้วนะครับเราลองฟังดูนะฮะ
เป็นเรื่อง ได้ 100%ที่ผมรู้สึกว่าเห็นต่างแต่ว่าวิธีที่วิเคราะห์ในเรื่องของเงื่อนไขตั้งแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมาตั้งแต่ในเรื่องของอำนาจมานั่นมันเป็นสิ่งที่เราต้องตีให้แตกทีละเรื่องทีละเรื่องแต่ในเงื่อนไขของกฎหมายผมก็มั่นใจแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่เปรียบเทียบกับคุณธนาธรได้ 100% อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเห็นต่างพอสมควรก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องไม่กังวลแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะถามว่าเชื่อไหมว่ามันเป็นท่าแต่มันเป็นท่าที่คำใหญ่กว่าที่เมื่อกี้คุณจอมขวัญพูดไปเป็นท่ายาวๆเพราะว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องมีบทเรียนในการที่จะต้องเตรียมตัวใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับของทางพรรคก็ตามนะครับการวางแผนต่างๆเพื่อที่จะให้เราป้องกันตัวเองได้โดยที่ไม่ได้ประมาทไม่ได้มีช่องว่างให้สามารถที่จะเกิดขึ้น
ถ้าคุณพิธาถูกตัดสิทธิ์จริงถัดไปจะเป็นใคร ในพรรคถัดไปจะต้องเป็นใครล่ะคะ
อันนี้คำถามนี้มี2ขยักก่อนเนาะขยักแรกก็คือว่าผมจะโดนไม่มีโดนสิทธิ์โดนตัดสิทธิ์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องของหุ้นกับปปชเนาะปปชมาแล้วว่าผมไม่ได้ซุกหุ้นใช่ไหมครับแต่เรื่องของหุ้นเนี่ยอย่างมากที่สุดเลยนะ worst case ของ worst case ก็คือตัดสิทธิ์สสแต่ยังเป็นนายกได้อยู่เป็นรัฐมนตรีได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นถึงแม้ว่ามันจะแย่ของแย่ที่สุดแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องกังวลอะไร
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะตอบตรง30วิสุดท้ายนี่แหละนะฮะ
ถูกตัดสินแล้วยังได้เป็นสสเหรอ
ยังได้เป็นนายก
ยังได้เป็นนายกเหรอ
ใช่คุณพิธาบอก worst case นะผมถูกตัดสิทธิ์เนี่ยผมก็แค่ไม่ได้เป็นสสแต่ผมยังเป็นนายกได้ยังเป็นรัฐมนตรีได้ โอ้โห คือ สุดๆเลยนะพรรคนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะค่อยๆไล่เลียงไปนะฮะสำหรับประเด็นการถือหุ้น ITV ของคุณพิธาซึ่งคุณพิธาเนี่ยไปบอกนะว่า เป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
นะครับที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยความจริงเหมือนกับว่าที่ต้องถือเพราะเป็นผู้จัดการมรดกต่อเนื่องมาจากคุณพ่อใช่ไหมที่คุณพ่อจากไปนะฮะก็เหมือนกับว่าความจริงก็ไม่อยากถือหรอกแต่เพราะเป็นผู้จัดการมรดกก็เลยต้องถือนะครับแล้วก็มีปมที่คุณเรืองไกรไปร้องว่าทำไมคุณไม่แจ้งต่อปปชนะฮะคุณพิธาก็บอกว่าแจ้งแล้วปปชก็รับรองแล้วว่าเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ อีกปมหนึ่งซึ่งเพิ่งจะมีการพูดกันในช่วงหลังนะประมาณว่าเรื่องของการถูกตรวจสอบเรื่องปมถือหุ้นไอทีวีเนี่ย พรรคก้าวไกลจะให้ข้อมูลท่านผู้ชมฮะเหมือนกับว่าเนี่ยพรรคเขาเนี่ยกระแสกำลังมาแรงก็เลยถูกกลั่นแกล้ง ถูกตรวจสอบเรื่องนี้จะให้เป็นเหมือนอย่างอนาคตใหม่จะให้เป็นเหมือนอย่างคุณธนาธรนะคือจะกลั่นแกล้งกันเพราะพรรคเรานั้นตอนนี้กระแสดีมากเขาก็เลยกลัวนะฮะก็เลยหยิบเอาเรื่องเดิมๆมานะรังแกกัน
อืม อืม ครับ
สังเกตดูนะฮะตอนหลังเนี่ยจะออกมาอธิบายแบบแนวนี้เหมือนว่าตัวเองถูกกระทำ
อืม
นะทั้งที่จริงๆแล้วนะฮะถ้าตัวเองไม่มีแผลตรงนี้เนี่ยเขาจะรังแกยังไงก็ตามแต่เนี่ย ถ้าตัวเองไม่มีช่องไม่มีชนักติดหลังเนี่ย มันจะทำกันได้ไหม
อ่าเออ
ใช่ไหมฮะ อย่างธนาธรเนี่ยที่ต้องหลุดจากการเป็นสสเนี่ยถ้าเกิดไม่ไปถือหุ้นวีลักษณ์มีเดียเนี่ย ใครเขาจะไปรังแกได้ ใช่ไหม
ครับ
ใครจะเอาชื่อคุณเนี่ยไปยัด หรือไปครอบครองหุ้นอยู่ได้ไม่มีทาง
อืมอืม
นะเขาก็ต้องตรวจสอบไปตามเนื้อผ้าและทำไมไม่คิดว่าทำไมหัวหน้าพรรคคนอื่นไม่ถูกตรวจสอบเรื่องนี้เพราะเขาเคลียร์หมดแล้วไง
อ่า
แล้วทำไมตัวเองไม่เคลียร์ พอตัวเองถูกจับ ตัวเองถูกร้องก็มาออกในช่องประมาณว่าไปออดอ้อนไปเรียกคะแนนสงสารจากบรรดาแฟนคลับตัวเองว่าเป็นอย่างนี้แหละเราถูกรังแกอีกแล้ว
เหมือนถูกกลั่นแกล้งเหมือนถูกเตะตัดขาพวกนี้
เหมือนถูกกลั่นแกล้ง เหมือนปี62เลยที่ธนาธรโดนนะเพราะว่าพรรคเรามาแรง โอ้โหแต่ว่าปมที่ไม่น่าเชื่อนะว่าคุณพิธาหรือว่าฝ่ายกฎหมายต้องโทษฝ่ายกฎหมายของ พรรคก้าวไกลนะ ทำไมไม่มาติวทำไมไม่มาให้ข้อมูล ว่าการถือหุ้นสื่อเนี่ยนะฮะ นอกจากเป็นสสไม่ได้แล้วนะฮะนายกคุณก็เป็นไม่ได้ รัฐมนตรีคุณก็เป็นไม่ได้
อืม
พิธาตอบหน้าตาเฉยตอบจอมขวัญหน้าตาเฉย <laughs> หัวเราะเนี่ย <laughs> worst case ถ้าเรื่องนี้นะฮะผมแบบถ้าผมถูกตัดสิทธิ์ถ้ามันเป็นปัญหาผมก็ไม่ได้เป็นสสแต่ผมยังเป็นนายกได้ยังเป็นรัฐมนตรีได้ โอ้โหท่านผู้ชมฮะทีมข่าวท็อปนิวส์นะครับตรวจสอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับคุณสมบัติผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกนะครับต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา160นะฮะ ซึ่งในวงเล็บ6บัญญัติว่านี่ฮะวงเล็บ6ท่านผู้ชมฮะ นี่นะฮะ บัญญัติว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา98อันนี้มาตรา160นะฮะ นี่ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา160คนที่จะเป็นนายกทีนี้ไปดูนะฮะ วงเล็บ6เขาบอกว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา98ก็ย้อนไปดูมาตรา98มาตรา98นี่บัญญัติไว้แบบนี้ฮะบุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสนะฮะวงเล็บ1คือติดยาเสพติดให้โทษวงเล็บ2เป็นบุคคลล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตนะฮะวงเล็บ3เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆดังนั้นถ้าพิธาถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าถือหุ้นสื่อจริง นะครับก็จะขาดคุณสมบัติตามมาตรา 98 วงเล็บ 3 ครับ เป็นนายกไม่ได้นะฮะเป็นนายกไม่ได้ตามมาตรา 160 วงเล็บ 6 พิธาเข้าใจไหมฮะ ค่อยๆค่อยๆเนี่ยกลับไปเนี่ยค่อยๆดู ทีมกฎหมายก็ต้องช่วยติวนะฮะ ก็ต้องต่อสู้ว่าไม่มีทางถ้าจอมขวัญถามนะจอมขวัญถามว่า ถ้าเกิดที่สุดแล้ว ถูกตัดสิทธิ์จริงๆจะทำยังไงนะฮะต้องบอกว่า ผมไม่ถูกตัดสิทธิ์แล้วฮะเป็นไปไม่ได้ ต้องสู้แบบนั้นนะฮะอย่าไปบอกว่าถูกตัดสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรผมยังเป็นนายกได้โอ้โห
นี่คุณพิธาต้อง คืออันนี้มันจะเป็นสองขยัก
ครับใช่
มันจะเป็นสองขยักมันไม่ใช่บอกว่าพอคุณถือหุ้นแล้วคุณจะไม่มีสิทธิ์เป็นสสมันไม่ใช่ขยักแรกก่อนเนี่ยคุณมีลักษณะต้องห้ามของการเป็นนายก ห้ามเป็นนายกห้ามเป็นนายกมีอะไรบ้างแล้วเขาก็ไปขยายความที่สุดแล้วเนี่ยมันไปเข้าในมาตรา 98 ก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ฉะนั้นต้องดูคุณพิธาอย่าเพิ่งไปดูขยักที่สองว่าอ๋อโอเคผมถูกตัดสิทธิ์ห้ามลงสมัครสสไม่ได้เป็นสสมันไม่ใช่ไปดูขยักแรกก่อนคือลักษณะต้องห้ามของการห้ามเป็นนายกมีอะไรบ้าง มันถึงจะต้องแบบนี้ดูสองขยักพร้อมกัน
ใช่ แต่ถ้าเกิดคุณพิธาถือหุ้นสื่อจริงแล้วเรื่องนี้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะคุณทำใจไว้เลยนะฮะคุณหลุดหมด
ใช่
หลุดหมดนะฮะ นี่ฮะวันนี้คุณเชามีขวดนะครับ
นี่
<coughs> อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์ข้อความใน Facebook เรื่อง หุ้นไอทีวีเป็นของใครมีเนื้อหาบอกว่ายังเป็นที่ถกเถียงกันการถือครองหุ้นไอทีวีของนายพิธาผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่1แคนดิเดตนายกของก้าวไกลเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามการเป็นสสการสมัครรับเลือกตั้งสสหรือไม่เนื่องจากเดิมหุ้นนี้เป็นของพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์พ่อของคุณพิธาต่อมาภายหลังคุณพงศักดิ์เสียชีวิตเมื่อปี 49 พิธาก็เข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการมรดกของพงศักดิ์ตามคำสั่งศาลและมีการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงบัญชีผู้ถือหุ้นในชื่อเดิมของพงศักดิ์มาเป็นชื่อของพิธาไม่มีคำว่าในฐานะผู้จัดการมรดกเหมือนกรณีโดยทั่วไปจึงเกิดคำถามว่าหุ้นนี้ยังเป็นทรัพย์สินในกองมรดกของนายพงศักดิ์หรือโอนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของนายพิธาในฐานะทายาทแล้วนะครับนี่ครับ คุณ เชาเนี่ยบอกว่าไม่มีคำไหนบอกว่าในฐานะผู้จัดการมรดกเลยนะฮะไม่มีเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าพอพ่อคุณเสียปุ๊บมันก็มาถึงคุณโดยอัตโนมัติ นี่ เรื่องนี้ท่านผู้ชมใส่ดอกจันไว้เลยฮะยังไงเนี่ยผมว่าจะเป็นปมปัญหาที่ผมเชื่อว่าในใจคุณพิธาก็ต้องคิด สวยแล้วกูนะฮะสวยแล้วนะฮะ
นี่
โอ้โห
แล้วเผลอๆจะเป็นเรื่องแรกๆด้วย หลังการเลือกตั้ง
ใช่
ที่กกต.จะต้องพิจารณาเพราะนี่เรื่องใหญ่นะฮะ
ใช่
เรื่องใหญ่เลย